你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้เรามาต่อกันจากเนื้อหาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแปลบทสนทนาหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เรามาดูบทสนทนานะคะว่าเขาคุยว่ายังไงกันบ้างนะคะ 第六课บทที่ หก นะคะ我坐校车去学校นะคะฉันนั่งรถโรงเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ตามตัวเลยไม่มีการสลับไวยากรณ์ใดๆนะคะ我坐校车去学校นะคะ ฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนนะคะ เรามาดูช่องสนทนาที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้ชายถามว่า你怎么去学校你怎么去学校นะคะ ประโยคนี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องการแต่งประโยคเนาะนี่ก็คือเธอ怎么去ไปอย่างไร ไปยังไงนะคะ学校ก็คือโรงเรียนนะคะ ประโยคตรงนี้นะคะ怎么去นะคะ怎么ตรงนี้แปลว่าอย่างไรใช่ไหมคะ去แปลว่าไป แต่สามคำนี้นะคะ อย่าลืมนะ怎么去ไปอย่างไรนะคะนี้怎么去เธอ学校โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น你怎么去学校เธอไปโรงเรียนอย่างไร หรือว่าเธอไปโรงเรียนยังไงนะคะ เธอไปโรงเรียนอย่างไร เด็กผู้หญิงตอบว่า我坐校车去学校เหมือนกับหัวข้อของบทนี้เลยใช่ไหมคะ我坐校车ก็คือฉันนั่งรถโรงเรียน ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนคำแปลนะคะ ด้านหลังก็ได้นะ ให้ตัวเองเข้าใจว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ต่อมาเด็กผู้ชายถามกลับไปว่า你的爸爸你的爸爸你ก็คือเธอเนาะเตอะตัวนี้แปลว่าของนะคะ ลืมหรือยังเอ่ยป้าปะก็คือพ่อนะคะ你的爸爸ก็คือพ่อของเธอ 妈妈แม่怎么上班怎么上班怎么ก็คืออย่างไร ใช่ไหมคะ上班ก็คือทำงาน เนาะ怎么上班ก็คือ ทำงานอย่างไร ไปทำงานยังไงนั่นเองนะคะความหมายของประโยคนี้ที่เด็กผู้ชายคนนี้ถามก็คือ你的爸爸妈妈怎么上班พ่อแม่ของเธอ ไปทำงานยังไงนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีคำว่าชี่ที่แปลว่าไปอยู่ตรงนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะความหมายของประโยคก็คือว่าไปทำงานยังไง นอกจากเธอแล้วเนี่ย มาโรงเรียนอย่างนี้แล้วพ่อแม่ของเธอล่ะไปทำงานยังไง นะคะเด็กผู้หญิงก็เลยตอบกลับไปว่า ช่องที่สี่นะคะ我的爸爸开车去我的爸爸อันนี้ก็คือพ่อของฉันใช่ไหมคะพ่อของฉัน我的爸爸开车ขับรถ นะคะหน้าคำศัพท์มีอยู่นะ开车去开车去ก็คือขับรถไป我的爸爸开车去พ่อของฉันขับรถไป นะคะ วรรคประโยคด้านหลังนะคะ妈妈坐地铁แม่ นั่ง 地铁ก็คืออะไรเอ่ยรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดิน นะคะก็คือ我的爸爸开车去พ่อของฉันขับรถไป妈妈坐地铁แม่แม่นั่งรถไฟใต้ดิน นะคะ แล้วเด็กผู้หญิงถามกลับว่า你呢你呢เธอล่ะ你怎么去学校你怎么去学校ก็คือเธอไปโรงเรียนยังไงนั่นเองนะคะประโยคนี้你怎么去学校เธอไปโรงเรียนอย่างไร นะคะเด็กผู้ชายจึงตอบกลับไปว่า我坐公共汽车去学校นะคะ我坐我ก็คือฉัน坐ก็คืออะไรเอ่ยนั่งใช่ไหมคะ我坐公共汽车ฉันนั่งรถประจำทางนะคะ公共汽车รถประจำทาง去学校ไปโรงเรียนฉันนั่งรถประจำทางไปโรงเรียน นะคะประโยคที่เด็กผู้ชายตอบไม่มีการแปลสลับใดๆนะคะแปลตามตัวได้เลยนะ สำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นการสนทนาระหว่าง คนสองคนนะคะถามว่าเธอไปโรงเรียนยังไงพ่อแม่เธอล่ะแบบนี้นะคะไปทำงานยังไงเนาะเป็นการแจกแจงรายละเอียดนะว่าเขา ใช้ยานพาหนะใดในการเดินทางไปโรงเรียนไปทำงานนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ป้าปะ พ่อ นะคะ จั่ว นั่ง เฟยจี เฟยจีจากรูปเลยใช่ไหมคะ เครื่องบิน ชี่ ไป เมกัว เมกัว ก็คืออเมริกา เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคจากตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือ ป้าปะ 坐飞机去中去美国爸爸坐飞机去美国ก็คือพ่อนั่งเครื่องบินไปอเมริกานะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูข้อที่สองนะคะ เป็นรูปน่าจะเป็นรูปอะไรเอ่ย รถประจำทางนะคะ หรือใครจะมองว่าเป็นรถโรงเรียนก็ได้นะ หน้านี้นะคะ ส่งในสกูลไบบทที่หกได้เลยนะ ซือลืมบอกไป ดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ซือจะช่วยนะคะ โดยการให้โครงสร้างประโยคมานะคะ หรือใครที่เขียนเป็นก็สามารถเขียนได้เลยนะ我坐ตามด้วยชื่อรถนะคะ ยานพาหนะตรงนี้ 去แปลว่าไปใช่ไหมคะ ตามด้วยสถานที่นะคะ我坐ก็คือฉันนั่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อรถนะ ตรงนี้เด็กๆเติมเองนะคะ 去แปลว่าไป ตามด้วยสถานที่แล้วแต่เลยว่าเราจะใส่สถานที่ไหนลงไปนะคะ อันนี้น่าจะไม่ยากเนาะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เครื่องบินนะคะ เราใช้เป็นเครื่องบินเนาะ ถึงแม้ว่าหนึ่งกับสามจะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ เรามาแต่งประโยคเอง อ่า อันนี้ก็คือกำหนดโครงสร้างประโยคให้เป็น我坐ฉัน นั่ง เฟยจี ตัวสีแดงตรงนี้นะคะ เครื่องบิน ชี่ก็คือไปนะคะ แล้วก็สถานที่นะคะ เด็กๆเติมลงไปเองนะคะ ว่าต้องการจะให้นั่งไปไหนนะคะ ในส่วนของประธานทุกๆข้อเลยที่เขียนจะใช้เป็นฉันวอหรือป้าปะมามาเกอเกอแล้วแต่นะคะ สามารถเปลี่ยนประธานได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายซื้อให้โครงสร้างเป็นอันนี้นะคะ我坐เหมือนเดิมขอเขียนท่านบนนี้แทนละกันนะคะ ฉันนั่ง ตามด้วยรถในรูปที่กำหนดให้ข้อที่สี่ไม่มีรถนะคะ เราเลยไม่รู้ไม่มียานพาหนะเนาะ เขาไม่ได้กำหนดมานะคะ เด็กๆเลือกเอง แต่ชี่เสวียเซี่ยวเขากำหนดรูปภาพเป็นโรงเรียนใช่ไหมคะ ชี่ก็คือไป เสวียเซี่ยว โรงเรียน ทีนี้รูปแบบประโยคก็คือ我坐ฉันนั่ง ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อเอาเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ รถจักรยานยนต์ก็คือ我坐摩托车去学校นะคะ ด้านหลังจะต้องเป็นคำว่าโรงเรียนเนาะ เพราะว่าภาพเขากำหนดมาให้เป็นโรงเรียนนะคะ คำที่เป็นวงเล็บก็คือเด็กๆสามารถเติมลงไปได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องตรงกับรูปภาพก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างข้อที่สองใช่ไหมคะ เขากำหนดรูปรถมาให้ รถนี้จะต้องตรงนะคะ สถานที่เป็นสถานที่ไหนก็ได้ เพราะในภาพไม่มีกำหนดนะคะ ข้อที่สาม ยานพาหนะจะต้องเป็นเครื่องบินนะคะ แต่ว่าสถานที่เป็นสถานที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราแต่งประโยคเลยนะ ข้อที่สาม อ่า ข้อที่สี่นะคะ ก็ยานพาหนะจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นเรือก็ได้ รถไฟฟ้า รถใต้ดินนะคะ รถเก๋ง รถยนต์นะคะ ได้หมดเลย แต่สถานที่ที่ไปด้านหลังต้องเป็นโรงเรียน เพราะรูปกำหนดให้เป็นโรงเรียนนะคะ สามารถดูตัวอย่างประโยคโครงสร้างประโยคจากในหนังสือของบทนี้ได้เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเองนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ แค่นี้พอนะคะ อีกสองข้อไม่ต้องทำนะคะ ให้แต่งประโยคเองแค่สามข้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมแปลความหมายให้เราซื้อด้วยนะ เพราะว่าซื้อจะได้รู้ว่าที่เราเขียนเนี่ยตรงกับภาษาจีนที่เราเขียนหรือเปล่า แล้วก็สามารถส่งแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ในสกูลไบบทที่หกไปอัปโหลดรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ你们再见，拜拜。